ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift Power You Up พลานุภาพของเหล่า super sub อาจมากกว่าที่เราคิด พบกับนักเตะคลาสใหม่ ทีเด็ดจากม้านั่งสำรอง Unsung Players วันนี้ที่ FIFA Online สี่ คอบอลไทยเชียร์ทีมช้างศึกไปด้วยกันกับ สาม แมตช์สุดมัน ลุ้นทีมชาติไทยแบบจุใจทุกหน้าจอที่แอปพลิเคชัน WeTV เว็บไซต์ วี ที วี ดอท วี ไอ พี และ Android ที วี โหลดฟรี ดูฟรี รับทันที วี ไอ พี สูงสุด เจ็ด วัน สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่เป็นสายลุ้นฟุตบอลแบบเข้มข้นทุกคืนอย่าลืมนะครับ แอดไลน์ไปได้เลยครับที่ แอท ไซน์ แนทดูบอลครับ ช่วง สอง เดือนที่กำลังจะมาถึงนั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับยูไนเต็ดกับการชี้เป็นชี้ตายอนาคตสู่ฤดูกาลหน้าครับโอเลกุน่าโซชาและแฟนบอลตั้งความหวังไว้มากนะครับว่ายูไนเต็ดจะต้องได้นักเตะที่ต้องการมายกระดับทีมในซีซั่นหน้าให้ได้ แน่นอนนะครับว่าเมื่อพูดถึงนักเตะใหม่แล้ว ก็คงจะต้องไม่ลืมนักเตะเก่าด้วยนะครับเฟร็ดคือหนึ่งในดาวเตะยูไนเต็ดที่ให้สัญญาว่าจะยกระดับฝีเท้ามากขึ้นในฤดูกาลหน้า ไม่ว่าเขาจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหรือเปล่าในซีซั่นหน้าก็ตามนะครับแต่ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเฟร็ดก็มีความสุขกับการได้ลงสนามเป็นจำนวนหลายเกม ซีซั่นหน้าเขาก็ยังคงจะมุ่งมั่นในการพายูไนเต็ดคว้าถ้วยรางวัลให้ได้ พร้อมกับนักเตะคนอื่นๆนะครับ และก็เชื่อว่าทีมจะเติบโตได้มากกว่านี้อีกเยอะ ทั้งนักเตะหน้าเก่าและนักเตะหน้าใหม่ที่จะมาผนึกกำลังร่วมกันครับ อีกหนึ่งนักเตะที่กำลังเตรียมรับใช้ทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบ และเพิ่งลงเล่นในฐานะกัปตันทีมชาติครั้งแรกในชีวิตอย่างมาคัส แรชฟอร์ด อีกด้านหนึ่งนะครับเขาคือฮีโร่ของเด็กในอังกฤษครับ หนังสือเรื่อง You Are Champion ของเขาถูกนำไปพูดถึงตามโรงเรียนต่างๆมากมายครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบจากเรื่องที่แรชชี่เขียนในหนังสือเล่มนี้ คือสิ่งที่แรชฟอร์ดเล่าว่าตลอดชีวิตของเขานั้น เขาเจอกับเหตุการณ์ที่ผิดหวังมามากมายครับ แต่คุณจะจัดการกับความล้มเหลวเหล่านั้นได้อย่างไร แรชชี่ตอบว่าเขายึดถือตำนานนักชกตลอดกาลอย่างมูฮัมหมัดอาลีครับ ไม่ใช่ว่าอาลีจะชกได้เก่งบนเวทีอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าอาลีสามารถกลับมาได้ทุกครั้งเมื่อเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากครับ สิ่งที่อาลีเป็นก็คือซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และเชื่อมั่นในศักยภาพส่วนที่ลึกที่สุดของตัวเองครับ เหมือนกับตัวราชีที่แม้ว่าจะมีบางเกมที่เล่นไม่ดีก็ตาม แต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยคิดยอมแพ้นะครับ อย่างน้อยแม้ว่าร่างกายของเขาจะไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็เตรียมตัวเท่าที่เขาจะทำได้ เพื่อติดทีมไปเล่นในยูโรรอบนี้นะครับ ดูบอลกับแนทขอให้ราชีกลับมาเป็นตำนานและเป็นผู้ชนะให้ได้ อย่างที่มูฮัมหมัดอาลีเคยเป็นนะ แม้ว่ายูโร สองพันยี่สิบ จะเริ่มขึ้นในอีก สาม วันข้างหน้านะครับ แต่ว่าข่าวตลาดซื้อขายนักเตะก็ยังคงคึกคักพอสมควรครับ โดยยูไนเต็ดยังคงมีข่าวโยงทั้งตำแหน่งกองหลังกองกลางและตัวรุก เรื่องนี้โอเลกุน่าโซชาเองยอมรับนะครับว่าตามหน้าสื่อจะมีข่าวลือเกิดขึ้นมากมาย แต่สโมสรกำลังทำงานอยู่หลังฉากอย่างมุ่งมั่นครับ เขาอาจจะพูดคุยกับนักเตะคนหนึ่งซึ่งแทบจะไม่ถูกเขียนข่าวก็ได้ ที่มีการสืบฟอร์มนักเตะในแนวทางของทีมเองครับ และเขาเองก็เชื่อว่าทีมสรรหาของเขากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ มาเริ่มที่ตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ข่าวของคีรันทริปเปียร์ผมคิดว่าปัญหาน่าจะอยู่ที่ตัวราคาที่แอตเลติโกมาดริดต้องการครับ เพราะว่าจากการยืนยันของสื่ออังกฤษเนี่ยตัวทริปเปียร์นั้นอยากจะกลับมาเล่นที่แมนเชสเตอร์ แต่ว่าติดปัญหาที่ทีมตราหมีคงจะไม่ปล่อยนักเตะออกไป ถ้าไม่ได้ราคาที่ต้องการนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็มีสัญญาณบางอย่างที่ชี้ให้เห็นนะครับว่าแอตเลติเตรียมสำหรับการเสียทริปเปียร์ไปแล้วในตลาดรอบนี้ เมื่อเจมส์เบงเก้ผู้สื่อข่าว tier สามสายอาร์เซนอลจากฟุตบอลลอนดอนรายงานว่าทีมรามีสนใจเอ็กตอร์เบเยรินไปเล่นที่สเปน ซึ่งก็น่าจะหมายถึงการสลับกับทริปเปียร์ที่จะมาเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำคัญที่สุดในเรื่องนี้น่าจะอยู่ที่เจ้าตัวด้วยนะครับ แม้ว่าฟาบริซิโอโรมาโนราชาแห่งตลาดซื้อขายจะบอกว่าต้องมีค่าตัวในระดับที่สูงมากเพื่อดึงทริปเปียร์ออกไปก็ตามนะครับ แต่ก็คงจะหมายถึงยูไนเต็ดน่าจะต้องจ่ายตามที่แอตเลติต้องการมากกว่า ซึ่ง rate โดยประมาณของทริปเปียร์น่าจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์หรือว่าอาจจะสูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ต้องรอดูว่าทีมปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปที่สเปนเมื่อไหร่ครับ พูดถึงแอตเลติแล้วนะครับ ล่าสุดสื่อสเปนหลายสำนักรายงานข่าวตรงกันว่าค่าตัวของซาอูนิเกส drop จากช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านี้พอสมควรนะครับด้วยสถานการณ์ที่เขาไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมราหมีอย่างต่อเนื่อง จากค่าฉีกสัญญาราว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ล่าสุดเหมือนค่าตัวที่แอตเลติพร้อมจะเจรจาแล้วก็ยอมขายจะอยู่ที่ราว สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งถือว่าถูกมากนะครับ โดยที่ยูไนเต็ดนั้นมีข่าวโยงกับซาอูมาหลายซีซั่นแล้ว โดยเฉพาะในฐานะตัวแทนของปอป็อกบา ถ้าเจ้าป๊อกเลือกย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งซาอูก็เคยบอกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับความสนใจจากทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นพลังให้กับตัวเขาได้พัฒนาตัวเองต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ การที่ซาอูจะมาก็อยู่ที่สถานการณ์ในแผงมิดฟิลด์ของทีมในเวลานั้นด้วยว่าว่างสำหรับเขาหรือเปล่านะครับ แต่จุดเด่นของซาอูเนี่ยคือการเป็นนักเตะ box to box ที่โดดเด่นทั้งเกมรับและเกมรุก เชื่อมเกมได้ตั้งแต่หน้าเขตโทษตัวเอง และพร้อมเข้าโจมตีในเขตโทษคู่ต่อสู้ ซาอูมีจุดเด่นอยู่ที่การเคลื่อนที่โดยที่ไม่มีบอลและเชื่อมเกมได้อย่างอันตรายครับ ถ้ามีโอกาสก็หวังว่าเราอาจจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะซาอูนิเกส อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าถามถึงความจริงจังของทีมแล้วยูไนเต็ดยังคงมองไปที่ สี่ เป้าหมายหลักครับ เป้าหมายแรกคือเจดอนซานโช เป้าหมายที่ สอง คือเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ เป้าหมายที่ สาม มี สอง ตำแหน่งคือแบ็กขวาที่จะมาขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งกับแอรวานบิซาก้า และเป้าหมายที่ สี่ คือมิดฟิลด์ตัวรับนะครับสำหรับสถานการณ์ล่าสุดของเจดอนซานโช มีข่าวจากเดิร์กแครมเป้ผู้สื่อข่าวสายเยอรมันของรูนักริเทนสื่อ tier หนึ่งที่รายงานว่าดอร์ทมุนด์มีจุดยืนชัดเจน ที่ต้องการจะขายซานโชเพื่อนำเงิน แปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์มาสมทบทุนกับนักเตะรายอื่นที่พวกเขาไม่ได้ต้องการใช้งาน เพื่อสร้างทีมใหม่ให้กับมาโกโรสครับจะมาคุมทีมในฤดูกาลหน้า แต่การเจรจายังคงอยู่ในขั้นตอนของข้อตกลงปากเปล่า ยังไม่มีการยื่นเอกสารที่ชัดเจนครับหรือว่ามีการยื่นข้อเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะว่าโครงสร้างดีลยังตกลงกันไม่ได้นะครับด้านทอมรอดดี้ผู้สื่อข่าว tier สามจาก Times ก็รายงานสมทบนะครับว่าดอร์ทมุนด์น่าจะรับข้อเสนอที่ แปดสิบ ล้านปอนด์บวก add-on ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นข่าวเนื้อเดียวกับที่ลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าว tier สามจาก The Athletic รายงานไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทั้งนี้ครับนักวิเคราะห์ด้านซื้อขายบางส่วนยังเชื่อว่าเวลาอีก สองสาม วันอาจจะเพียงพอสำหรับการบรรลุข้อตกลงเรื่องตัวเลขของทั้งสองฝ่าย คือปิดดีลเบื้องต้นไปก่อนแล้วครับแล้วค่อยมาตรวจร่างกายแล้วก็จัดการรายละเอียดขั้นสุดท้ายหลังจบยูโรก็ได้ เพราะว่าหลังจบยูโรวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมยูไนเต็ดจะมีเวลาในการปิดดีลนี้อีกเพียง สิบสอง วัน เพราะรอบนี้ deadline ที่ดอร์ทมุนด์จะขายซานโชจะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันที่พวกเขาเนี่ยจะไปเก็บตัว pre-season วันแรกที่บาร์รากาสครับรวมแล้วณตอนนี้นะครับกองทัพปีศาจแดงยังมีเวลาในการเจรจาดีลซานโชอยู่ราว สิบห้า วัน ไม่รวมช่วงยูโร ซึ่งไม่น่าจะดำเนินการซื้อขายอะไรได้อยู่แล้วนะครับ เวลามันก็ค่อนข้างจะบีบครับ แล้วก็ต้องรอดูฝีไม้ลายมือการเจรจาของแมตต์จัชและจอห์นเมอร์เทอร์ หัวหน้าฝ่ายเจรจาคือจัชแล้วก็ผอ.กีฬาคือเมอร์เทอร์นะครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับเป้าหมายรองลงมาของยูไนเต็ดคือเซนเตอร์แบ็กนะครับ ซึ่งเวลานี้ทีมยังคงจับตาสถานการณ์ของเปาตอเรส ชูสกุนเดและราฟาเอลวารานอย่างต่อเนื่อง แต่ยูไนเต็ดก็จะช้าไม่ได้นะครับ เนื่องจากในรายของคูนเด้เวลานี้บาร์เซโลนาของโรนัลด์คูมันสนใจดึงตัวคูนเด้ที่มีราคา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ไปร่วมทีมนะครับ อย่างไรก็ตามครับปัญหาของบาร์ซ่าคือพวกเขาอาจจะไม่มีเงินสดมากพอ จึงอาจจะขอเป็นดีลแลกตัวแทนอย่างเช่นเอาแกลกมงลงเล่ไปแลกกันนะครับตรงส่วนนี้ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะยังได้เปรียบถ้ามีเงินเต็มจำนวนในการไปเสนอเซบีย่าส่วนในรายของวารานนั้นมีรายงานจากมาก้าสื่อ tier สองเฉพาะสายข่าวเรอัลมาดริดนะครับที่รายงานว่าทีมราชันชุดขาวนั้นได้ยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่กับวารานไปแล้ว แต่ว่าเจ้าตัวที่เหลือสัญญาที่มาดริดเพียงแค่ปีเดียวเนี่ยยังไม่ตอบตกลงครับซึ่งข้อเสนอจากบาร์ซ่าในดีลคูนเด้และสัญญาใหม่ของวารานคือสิ่งที่ยูไนเต็ดจะต้องจับตามองให้ดีนะครับว่าสุดท้ายคุนเด้และวารานบทสรุปนั้นจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่ครับด้านเดคลันไรซ์ครับยังคงเป็นอีกหนึ่งนักเตะเป้าหมายของทีมปีศาจแดงแต่ปัจจัยสำคัญอยู่ที่เจสซี่ลินการ์ดที่เวสต์แฮมยังคงต้องการตัวกลับไปเล่นด้วยสัญญาถาวรที่ลอนดอนนะครับและจากการที่ลินการ์ดไม่ติดทีมชาติอังกฤษไปยูโรรอบนี้อาจจะทำให้ยูไนเต็ดและเวสต์แฮมมีเวลาที่จะมาพูดคุยอนาคตของท่านมหาเทพนอกรอบกันซะหน่อยซึ่งอาจจะส่งผลต่อดีลของไรซ์นะครับเพราะแม้ว่าไรซ์เนี่ยจะรับความสนใจจากเชลซีเช่นเดียวกันแต่ยูไนเต็ดสามารถใช้ลินการ์ดเป็นข้อต่อรองสำคัญเพราะอย่าลืมนะครับว่าครึ่งฤดูกาลหลังที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นท่านมหาเทพครับที่ช่วยเวสต์แฮมผ่านเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกได้ในซีซั่นหน้าการเจรจาอาจจะไม่ง่ายนะครับแต่ว่ายูไนเต็ดอาจจะได้ความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับดีลนี้เพิ่มเติมหลังยูโรครับแม้ว่าจะเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญในเวลานี้น้อยกว่าปีกขวาหรือว่าเซนเตอร์แบ็กก็ตามครับในรายของแจ็คเกรลิชนั้นสื่อหลายสำนักยังคงมองว่ายูไนเต็ดยังคงมีโอกาสลุ้นคว้าตัวนะครับตราบใดก็ตามที่อนาคตของปอล ป็อกบาได้รับความกระจ่างซีซั่นที่ผ่านมานะครับกรีลิชทำไปแล้ว หก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์และเป็นนักเตะคนสำคัญในยูโร สองพันยี่สิบ รอบนี้เคียงข้างลุคชอและมาคัสแรชฟอร์ดที่ทั้ง สาม คนอาจจะได้เดินเกมทางฝั่งซ้ายด้วยกันครับไมค์แมกกราฟผู้สื่อข่าว tier สองจากเทเลกราฟรายงานก่อนหน้านี้ชัดเจนนะครับว่ากรีลิชคือเป้าหมายที่ยูไนเต็ดจับตามองมาโดยตลอดและแม้ว่าจะมีแมนซิตี้เข้ามาให้ความสนใจด้วยก็ตามแต่ก็อยู่ที่สถานการณ์ของแผงมิดฟิลด์ยูไนเต็ดว่ามีพื้นที่ให้กรีลิชหรือเปล่านะครับย้ำว่าถ้าป็อกบาย้ายทีมเงินของป็อกบาอาจจะนำมาช่วยดึงกรีลิชมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดยูไนเต็ดจึงจำเป็นต้องรีบหาข้อสรุปเกี่ยวกับอนาคตของป็อกบาโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าจะส่งผลกับอีกหลายดีลในการเข้าสู่ตลาดกองกลางที่กำลังเข้มข้นมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้ ติดตามทุกดีลซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทาง Facebook และ YouTube ดูบอลกับแนทตลอดจนกว่าจะถึงวัน deadline นะครับ อย่าลืมครับสำหรับสายลุ้นฟุตบอลทุกคืน ถ้าคุณอยากจะเฮไปกับพวกเรา แอดไลน์เลยครับที่ แอส ไอ แนทดูบอลครับพร้อมกับได้คุยเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับผมส่วนตัวด้วยอย่าลืมนะครับ แอส ไอ แนทดูบอลนะครับส่วนใครอยากจะรู้จักเพื่อนใหม่กลุ่ม Open Chat ใหม่เชิญครับ Open Chat พูดคุยกันกับกลุ่มแฟนบอลปีศาจแดงที่คุณอาจจะยังไม่รู้จักและอาจจะเป็นเพื่อนใหม่ที่คุยกันถูกคอก็ได้นะฮะผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ WeTV